สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel MeRider นะฮะวันนี้อยู่ที่ บูธของ HondaBigWing เชียงรายนะครับผมเอ่อแล้วก็อยู่ในเซ็นทรัลเชียงรายนะครับ วันนี้ผมก็มาทราบว่ามีงานบูธของ HondaBigWing เชียงรายที่เซ็นทรัลนะครับ แล้วก็ได้ทราบมาอีกว่ามีโปรโมชั่นโดนๆเหมือนกับงาน Expo สองพันยี่สิบ นะครับผมเราไม่ต้องไปไกลเลยเรามาที่ตรงนี้เรามาถามพี่พี่เซลได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีรถอะไรข้างในกันบ้างนะครับมีโปรโดนใจยังไงกันบ้างนะเอาแบบคร่าวๆเลย โอเคไปครับผมสำหรับผู้ที่จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะครับที่เทียบเทียบเท่ากับงาน Expo สองพันยี่สิบ นะครับก็เป็นพี่ท่านนี้เลยนะครับเดี๋ยวขอแนะนำตัวนิดนึงนะฮะ
ครับ อ๋อสวัสดีครับเซลล์ใหญ่จาก BigWing เชียงรายครับผม
โอ้พี่ใหญ่นะครับผมอ่าเรามาดูแต่ละคันกันเดี๋ยวว่ามีโปรโมชั่นอะไรที่มันโดนใจเราไม่ต้องไปถึงงาน
ครับผม ครับ ได้ครับ
Expo ที่กรุงเทพนะครับผม
อ่าครับได้ครับพี่ยินดีให้ข้อมูลครับ
อ่าเดี๋ยว คันไหนก่อนดีครับผม
เอาฝั่งนี้กันก็ได้ครับจะเป็นในเรื่องของอ่า
อ่า
sport adventure เนาะทั้งสองรุ่นรุ่นเกียร์ธรรมดาแล้วก็ดีระบบเกียร์ ดี ซี ที เนาะ
ครับผม
ทั้งสองรุ่นตอนนี้โปรโมชั่นในณเวลาเนี้ยที่พิเศษมาก็คือมีประกันภัยชั้นหนึ่งให้
ประกันภัยชั้นหนึ่งให้ครับผม
นะครับดอกเบี้ยก็สามจุดสองเก้า
สามจุดสองเก้า
ครับต่ำสุดที่ให้ที่ให้กับลูกค้านะครับผมไม่ต้องไปกรุงเทพก็ได้ตรงนี้ได้
นะฮะ ก็คือเจ้านี้ก็คือ
ครับ
แอฟริกาทวินนะฮะ
ใช่ครับผม
โอเคราคาเต็มเขา
ราคาเต็มถ้าเป็นอ่า Africa Twin อ่า แอล สี่ ตัวนี้ก็คือหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับผม
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
ใช่ครับผมส่วนสีแดงฝั่งนู้นเป็นที่เป็นมาเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็อยู่ที่ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ใช่ครับผม ทั้งสองรุ่นนี้ทีประกันภัย
ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะผม
ใช่ครับเกียร์ธรรมดา
โอ้โหกี่ซีซียังไงบ้างครับเนี่ยสองคันนี้
อ่าคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซีครับเป็นเครื่องยนต์ใหม่ของ Honda นะครับแล้วก็
ครับผม
ถ้าอย่างอ่าผมแยกรุ่นก่อนถ้าอย่างสาสีแดงก็จะเป็นในเรื่องของสายลุยเน้นลุยมากกว่าแต่ถ้าชอบสาย
ครับ เน้นลุยครับผม
touring นั่งยาวๆขี่ไกลๆก็จะแนะนำเป็นนี่ครับสี tricolor ของ Honda ก็คือตัว แอล สี่ ตัวนี้นะครับที่ตัวนี้ต่างกันนี้ก็คือในเรื่องของโช้คไฟฟ้านะครับ
อืม โช้คไฟฟ้า
ยางไม่มียางในก็คือ tubeless เนาะไม่มียางในนะครับผมแล้วก็ชิวหน้าปรับได้ห้าระดับ
tubeless ครับผม ปรับได้ห้าระดับครับผม
นะครับผมปรับได้ห้าระดับปุ๊บแล้วก็จะมีในเรื่องของ rack ท้ายแล้วก็ในเรื่องของตัวกันกระแทกด้านล่างเนี่ยติดกับตัวรถมาให้เลยนะครับ
อืมครับผม
แต่พิเศษก็คือตัวนี้หน้าจอเขาเป็นหน้าจอที่สัมผัสได้
หน้าจอสัมผัสได้นะฮะ
อ่าสัมผัสได้เราจะเราเราสามารถปรับโหมดได้เนี่ยสามารถปรับโหมดที่หน้าจอได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปเล่นที่ประกับมือแล้วแต่ถ้า
สุดยอด
ลูกค้า ถนัดที่ประกับมือก็สามารถมาปรับที่นี่ก็ได้นะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ย
อืมครับผม
เขาเรียกว่าข้อมูลทุกอย่าง จี พี เอส อ่าบลูทูธอะไรพวกเนี้ยผ่านมือถือ Apple CarPlay
ครับ
สามารถเปิด จี พี เอส ดูได้ฟังเพลงในหมวกกันน็อกได้ แต่ต้องต่อเชื่อมกับตัวรถก็คือแอป
โอเค
ใช้ของ Apple CarPlay นะครับผมนี่พิเศษสุดนะครับ
ครับ ผม เพื่อนๆน่าจะสนใจรุ่นนี้นะครับ Africa Twin นะครับผมมีโปรโมชั่นด้วยนะ
ครับ
อย่างที่บอกไปแล้วนะครับผม
ใช่ครับผม มีประกันภัยนั่นแหละครับ
โอเค เราไปไล่เรียงมาเลยครับผมมาที่ตัว
ครับผม อ่าตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ เอ ดี วี ครับผมเจ็ดร้อยใช่ครับเจ็ดร้อยห้าสิบซีซีสีแดงตัวนี้
เอ็กซ์ เอดี วีนะฮะ
ตอนนี้ราคาของเขาอ่ะจากราคา สี่แสนสองหมื่น ตอนนี้เขาปรับราคาลงมาให้ลูกค้าจับต้องได้ง่ายขึ้นเนาะราคาตอนนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าพันสามร้อยสามสิบ บาท
ฟังดีๆนะครับ ขออีกครั้งครับผม
อ่าจาก สี่แสนสองหมื่น เหลือ สี่แสนห้าพันสามร้อยสามสิบ บาท
โอ้ลดลงมา
ปรับลงราคาลงมาแล้วยังมีในเรื่องของ gift voucher ให้กับลูกค้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วแถมน้ำมันให้อีก ห้าพัน บาท
แม่เจ้า
ก็คือรวมกันเป็น สองหมื่น ถ้าลูกค้าจะเอามาทำเป็นส่วนลดส่วนอะไรก็สามารถมาทำได้อีกทีนึง
สุดยอดเลยนะครับโปรนี้สำหรับ
ครับและดอกเบี้ยเหมือนกันถ้าเป็นรถนำเข้าเนี่ยดอกเบี้ยต่ำสุดก็คือ สามจุดสองเก้า
อ๋อครับผมสำหรับ
นะครับผมตัวนี้พิเศษ
เอ็กซ์ เอ ดี วี นะครับ ก็มาเป็นตัวเลือกให้กับเพื่อนได้อีกนะครับมีส่วนลดด้วยอย่างที่ได้บอกไปพี่ใหญ่ได้บอกไปเมื่อกี้นะฮะผม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
โอเค
อ่าต่อไป
สำหรับท่านใจก็สนใจก็มามากันได้นะครับผม
อ่าโอเค ใช่ครับส่วนตัวนี้ก็คือรถ best seller ของ HondaBigWing ครับก็คือคันนี้เลยครับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์
สำหรับเอ่อ Big Wing เชียงรายตัวนี้ขายดีเลยเหรอครับ
ใช่ครับขายดีอันดับหนึ่งครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งของ Big Wing เชียงรายนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมอันดับหนึ่งตอนนี้ก็คือ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ เนาะสีใหม่นะครับก็คือ
สีใหม่นะฮะ
ลาย นี่ครับตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับเออดูให้มันดุดันขึ้นแล้วก็โครงรถบ่งบอกถึงว่าตัวนี้เป็นโมเดล สองพันยี่สิบ
เป็นโมเดล สองพันยี่สิบนะฮะ
ใช่ครับผมเป็น สองพัน สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ตอนนี้โปรโมชั่นนะครับที่ให้กับลูกค้าคือฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
อ่าแล้ว gift voucher ให้ลูกค้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วส่วนอัตราดอกเบี้ยนะครับก็พิเศษสำหรับงาน
อืม
Motor Expo ครั้งนี้ก็คือดอกเบี้ยต่ำสุดก็คือ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปีนะครับตัวนี้
โอเค ได้อยู่ได้อยู่ครับ
อ่าแล้วอย่างหนึ่งคือรถรุ่นนี้เรามีทดลองขับที่โชว์รูมด้วยนะครับลูกค้าท่านไหนยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะขับได้หรือมันสูงไปหรืออะไรเงี้ยเชิญที่โชว์รูมได้ก็ลองไปขับ
ครับ เชิญที่โชว์รูม บิ๊ก
ทดสอบขับก่อนแล้วก็ค่อยตัดสินใจก็ได้ครับว่าเราเราซื้อไปแล้วเราขับได้หรือว่าอะไรเงี้ยเข้าไปดูที่โชว์รูมได้มีมีทดลองขับให้
ได้ฮะ ครับผม โปรโดนใจทดลองขับขี่ได้นะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับเพื่อนๆก็เป็นตัวเลือกอีกอย่างของเพื่อนๆนะครับสำหรับ
ครับผม ใช่
ซี บี ห้าร้อยเอ็กซ์
ห้าร้อย
นะครับผม
ใช่ครับผมอ่าต่อไปนี่คือสุดหล่อของ
โอเค สุดหล่อ
ใช่ครับของ
สี่สูบเรียงโดนใจวัยรุ่นเสียงหวานๆนะฮะ
ใช่ ครับผมก็คือ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ
ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับพี่ใหญ่โอเค
ใช่ครับตัวนี้ก็คืออ่ารุ่นที่ตอนเนี้ยที่เป็นกระแสมาเลยก็คือตอนนี้อ่าสปอร์ตตรงเนี้ยพิเศษสุดถ้าออกช่วงนี้นะครับ
ครับ
นี่ครับมีโปรโมชั่นให้ก็คือ แถมหมวกกันน็อก เค วาย ที คาร์บอนนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทฟรีหนึ่งใบ
ฟรีหมวกกันน็อกเควาย
ใช่ครับผม
ที นะฮะผมคาร์บอนเลยเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมคาร์บอนลา
สุดยอด
ตัวนี้ก็ทำให้ลูกค้าทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเนาะว่าเอ๊ะมีอะไรพิเศษสำหรับรุ่นนี้ไหมเนี่ยครับผมหมวกกันน็อกแล้วเขามี
ครับ
gift voucher ให้กับลูกค้า สองหมื่นสามพัน บาทฟรีประกันภัยทะเบียนพรบครบ
ครับผม ครับ
นะครับผม
โอเค
ลูกค้า ดาเขาเรียกว่าดอกเบี้ยพิเศษก็คือสี่ดอกเบี้ยจาก สี่จุดสองห้า ตอนนี้เขาปรับให้ลูกค้าในงานเลยก็คือเหลือ สามจุดเก้าห้า ครับต่ำสุด
สามจุดเก้าห้า นะครับผมโอ้โหสุดยอด
ใช่ครับผม นี่สำหรับ ซี บี หก ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ เนาะ
ครับผม
อ่าโอเคสีดำสวยต่อไปข้างๆนะครับก็คือรุ่นพี่รุ่นน้องกันกับ
โอเค
ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ก็คือ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ
ครับ
ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ สีแดงเพลิงตัวนี้ครับสวยค่อนข้างสวยงามมาก
สีแดงเพลิงครับซี บี หกห้าศูนย์ อาร์นะครับ
ใช่ครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือโปรโมชั่นจะเหมือนตัว ซี บี อาร์ เหมือนกันก็คือมีหมวกกันน็อก
ครับผม
เค วาย ที ให้หนึ่งใบ
ได้หมวกกันน็อกฟรีด้วยนะเควายที
ใช่ครับในงานนะครับ
คาร์บอนนะครับผม
ครับในงานแล้วก็ gift voucher ให้กับลูกค้าเนี่ยอาอาจจะมากกว่า ซี บี อาร์ ไปอีกนิดนึงก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
ฟรีทะเบียนพรบประกันชั้นหนึ่งให้กับลูกค้า
ครับผม
นะครับก็ดอกเบี้ยก็คล้ายกันก็คือ สามจุดเก้าห้า
ครับ
เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนาะก็นี่คือต่ำสุดสำหรับรถหกห้าศูนย์นะครับผมอีกรุ่นหนึ่งรุ่นที่อยากแนะนำจริงๆก็คือรุ่นขวัญเริ่มต้นของ
ครับ
HondaBigWing ที่มีจำหน่ายในศูนย์ Big Wing ทั่วประเทศก็คือตัวนี้ครับผม ซี บี ห้าร้อย เอฟ นะครับ
ซีบี ห้าร้อย เอฟ นะครับ
ซีบีห้าร้อย เอฟ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ประหยัดนะครับ
ครับ
ถ้าลูกค้าอาจจะเป็น biker อ่าเริ่มต้นหรือว่าอาจจะหัดขับ BigBike อ่ะรุ่นนี้เหมาะ และรุ่นนี้เขายังสามารถเอาไปสอบใบขับขี่ปีหน้าได้ ก็คือรุ่นนี้
ครับ
เขาจะเน้นเอาไว้สอบสอบใบขับขี่
อื
BigBike ในปีหน้านะครับผม
ม
และอย่างหนึ่งคือโปรโมชั่นจะค่อนข้างที่จะจูงใจลูกค้านิดนึงก็คือตัวนี้ถ้าตามโปรโมชั่นที่ทางร้านเขาจัดไว้ให้นะครับ ก็คือลูกค้ากำเงินมาร้อยหกสิบห้าบาท
ครับ
ออกคันนี้ไปได้เลย
เท่าไหร่นะครับ
ร้อยหกสิบห้าบาทครับ
หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท
ครับผ่อนก็ประมาณสามพันไม่เกินสี่พันห้าปี
ออกรถได้เลย
ใช่ครับออกรถได้เลยนะครับโปรโมชั่นเนี่ยก็อยากให้เข้ามาสอบถามกับเซลล์ดูก่อนว่า
อืม
เป็นอย่างนี้ได้ไหมออกรถจีออกรถได้จริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับลองเข้ามาถามดูแล้วมีคนออกแล้ว
ครับ มีคนออกแล้ว
นะครับมีคนออกแบบนี้ร้อยหกสิบห้าบาทมีมีจริง
อ๋อครับผม
ๆ นะครับผมเข้ามาถามได้แต่อย่างหนึ่งคือขอแนะนำในเรื่องของอ่าโปรโมชั่นเนาะก็คือมี gift voucher ให้กับลูกค้า
ครับ
สามหมื่นสองพันบาท
สามหมื่นสองพันบาท gift voucher
ครับฟรีประกันใช่ครับแล้วก็ฟรีประกันภัยทะเบียนพรบครบครับผม
จัดไปนะฮะโอ้โห
ใช่ครับตัวนี้เลยตัวเริ่มต้นของใช่ครับ
โดนใจจริงๆนะเพื่อนๆแหม
นี่ดูได้เลยครับ
ขอบคุณพี่ใหญ่จริงๆนะครับสำหรับโปรแรงๆ
ได้ครับยินดีครับ
ขออนุญาตถามนิดหนึ่ง
ใช่ครับ ครับผม
งานบูธของ HondaBigWing เนี่ยที่เซ็นทรัลเชียงรายเนี่ยจัดถึงเมื่อไหร่นะฮะเพื่อนๆจะได้มามาดู
อ่าเริ่มตั้งแต่วันที่สี่มาครับผมแล้วก็จบมันวันที่วันอาทิตย์ที่สิบสาม
วันที่ สิบสาม เป็นวันสุดท้ายเลยนะฮะโอเค
ใช่ครับวันสุดท้ายนะครับ ใช่ครับก็ก็สามารถเข้ามาเลือกชมแล้วก็รถหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ ยี่ห้อได้ในบูธนะครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญคือถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะพรุ่งนี้ สุดหล่อของ ซี บี อาร์ จะมาก็คือ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ พรุ่งนี้อาจจะเข้ามาที่ในบูธแต่ถ้าชมจริงๆอาจจะเป็นวันจันทร์นะครับ ยังไงถ้าลูกค้า
อาจจะเป็นวันจันทร์
อยากเห็นตัวจริงว่าไอ้รถที่เขารอกันคอยกันมาหลายเดือนเนี่ยมันเป็นยังไงลองเข้ามาชมได้นะครับ
ครับ
ก็เนี่ยพยายามฝากประชาสัมพันธ์ด้วยเนาะผมก็
สงสัยต้องขอรบกวนพี่ใหญ่ในวันที่รถมานะครับซี
ได้ครับผม ได้ครับผม
บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ นะครับผม
ใช่ครับก็คือ สาม อาร์ เนี่ยแหละครับดูว่ามันเป็นยังไงนะครับว่า
สามอาร์นะครับผม
เราจะมาโชว์ตัวจริงรถราคาล้านกว่าบาทที่เราสามารถจับต้องได้เนี่ย
ครับ
มาจอดในเนี่ยให้เราได้ชมว่าเออมันเป็นยังไงเราเข้ามาดูได้ไม่ต้องไปดูกรุงเทพนะครับที่นี่ก็สามารถจับต้องรถราคาหนึ่งล้านบาทได้ครับผม
โอเค ครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะโทรเข้าไปสอบถามทางศูนย์
ครับ
BigWing เชียงรายเนี่ย
อา
มีเบ่อร์โทรติดต่อไหมครับ บอกให้เพื่อนๆรับทราบหน่อยฮะ
ถ้าเบอร์โทรอ่ะก็สามารถติดต่อเบอร์ศูนย์ของ HondaBigWing ได้โดยตรงก็คือ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ นะครับผมถ้าเบอร์ส่วนตัวผมก็
ครับ
ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สี่ ห้า สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับเซลล์ใหญ่ยินดีให้บริการแล้วก็ทีมงานของ BigWing ทุกคนก็ยินดีให้ข้อมูลกับลูกค้า
โอเคครับ
เป็นเหมือนอย่างญาติพี่น้องกันเนาะเราไม่ได้แบ่งว่าคุณจะใช้ยี่ห้ออะไรมาก่อนแต่ของเราทุกคนคือพี่น้องเหมือนกันหมดนะครับไม่แบ่งค่ายนะครับผมลองลองเข้ามาสอบถามข้อมูลละ
ครับผม
test drive หรืออะไรพวกนี้เราก็มีรถให้ลูกค้าได้ test drive แทบจะทุกรุ่นนะครับลองลองเข้ามาดูกันก่อนนะครับข้อมูลเป็นยังไงบ้าง
อืม ขอบคุณคุณพี่ใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีคร
ยินดีครับผม ครับขอบคุณครัับ
บ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆโดยประมาณนะครับผม โอ้ย ร้อนมากเลยวันนี้ ก็นี่เป็นโปรโปรดีๆที่พี่ใหญ่ได้แนะนำให้เพื่อนๆได้ได้ได้รับฟังกันนะครับผมก็ยังไงเพื่อนๆที่อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลเชียงรายก็เข้ามาดูที่ศูนย์ HondaBigWing เชียงรายได้นะครับ จัดบูธถึงตั้งแต่วันที่สี่นะครับ จนถึงวันที่สิบสามนะครับผมวันสุดท้าย และเดี๋ยวก่อนจะมีพี่ใหญ่นะครับตัวเรือธงของ HondaBigWing เชียงรายมาเลยก็คือ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ นะครับผม เดี๋ยวเราถ้าเกิดรถมาแล้ว เดี๋ยวผมจะมารบกวนพี่ใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับผม ยังไงคลิปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ